สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ทิศพันธ์ Channel นะครับ ผมมาอยู่ที่ วัด เทพรักษาวนาราม หรือวัดชำเบงนะครับ วันนี้นะครับมีญาติธรรมนะครับอุบาสกอุบาสิกานะครับ มาเยี่ยมท่านพระครูเจ้าหน้าตำบล ตาตุมตำบล เทพรักษา พระครูบุญชัยหรือ พระครู เทพวนานุรักษ์นะครับ เจ้าหน้าตำบลชั้นเอกนะครับ ท่านไม่สบายนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในว่าท่านไม่สบายมากน้อยขนาดไหนครับ
คือ พระครูสุเทพวนานุรักษ์เจ้าคณะตำบลชั้นเอกเจ้าคณะตำบลตาตุ่มตำบลเทพรักษา วัด เทพรักษาวนาราม ซึ่งพระเดชพระคุณนั้นเรียกว่าเป็นพระอุชาด้วยนะซึ่งมีอายุการพรรษา 46 พรรษา ก็มีศิษยานุศิษย์เป็นที่เคารพนับถือ แต่ว่าเนื่องจากว่าพระเดชพระคุณนั้นอาพาธมาเป็นเวลาหลายปี และช่วงนี้ได้พักรักษาเกี่ยวกับการฟอกไต ซึ่งได้เชิญพรเชิญชวนให้ทราบในเบื้องต้นแล้วว่าการฟอกไตนั้นอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆแล้วก็ ร้อนร้อนเวลาเข้าไปฟอกไตนั้นพระเดชพระคุณก็จะเหงื่อแตกเหงื่อแตกเหมือนกับเข้าไปอยู่ในห้องอบ ดังนั้นเมื่อเข้ามาเห็นแล้วก็ รู้สึกว่า จะเกิดเวทนาในส่วนนี้ขึ้นมาก็เลยอยากจะถวายนะแอร์เพื่อเป็น อาจารยบูชาให้แก่พระอาจารย์ในครั้งนี้ก็เลยเชิญชวนนะพุทธศาสนิกชนและก็ศิษยานุศิษย์นั้นได้ร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาบุญตามกำลังศรัทธาเพื่อถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้แก่พระเดชพระคุณให้ได้อยู่กับศิษย์ไปนานๆ
รู้สึก
ขอกราบถวายในส่วนนี้
เบาใจภูมิใจ ที่ได้พบ พระมหาได้มาเยี่ยมเยียน แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา ญาติโยมบ้านลำดวน ได้มาเยี่ยมเยียนก็ ดีใจ และก็คงจะเบาใจมีความสุข และคงจะไม่เครียด หรือคงจะหาย ในประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปียังไม่รู้ เพราะโรคอย่างนี้นี่เรากำหนดไม่ได้ เป็นของปกติของมันเอง คนเราเกิดมาก็ต้องเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครที่จะ หลุดพ้นได้เพราะฉะนั้นเราก็ได้กำหนด ใช้สติกำกับอยู่ตลอดเวลา ก็ขอให้ท่านมหา ตลอดถึงญาติโยม จงมีแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันเทอญ
สาธุ
ชื่อจิรดาเครือเพชรนะคะตำแหน่งผอ.รพ.สต.บ้านชำเบงตำบลเทพรักษานะคะจากที่รพ.สต.ได้รับการแจ้งจากผู้นำชุมชนว่าหลวงพ่ออาพาธนะคะแล้วก็ได้รับการ ต้องล้างไตทางหน้าท้องแล้วก็ได้ออกมาเยี่ยมเยียนก็จะปกติแล้วรพ.สต.ก็เยี่ยมแล้วก็ดูแลท่านในโครงการ Long Term Care ตั้งแต่ท่านป่วยด้วยโรคเบาหวานนานแล้วนะคะท่านรับยาเบาหวานนานและช่วงนี้ พอดีไตทำงานผิดปกติต้องได้รับการฟอกเลือดสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะแล้วก็ ฟอกเลือดวันจันทร์กับวันพฤหัสซึ่งอสม.แล้วก็รพ.สต.และองค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษาได้จัดรถนำส่งที่โรงพยาบาลสังขะสัปดาห์ละ2ครั้งตอนนี้นะคะหลวงพ่อจำเป็นต้อง ได้รับการล้างไตทางหน้าท้องนะคะซึ่งเวลาล้างไตก็จะเป็น6 โมงตี 5 11 นาฬิกา 17 นาฬิกาแล้วก็4 ทุ่มทีนี้จำเป็นมากที่จะต้องมีคนผลัดเวรมาช่วยกันดูแลซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้นำชุมชนนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่วีระเดชเผาทองท่านได้ สั่งแล้วก็ให้ทีมอสม.แล้วก็ผู้นำชุมชนมาทำห้องให้นะคะมีห้องมีอ่างล้างมือพร้อมอุปกรณ์การ
ยา
ค่ะมีตู้ยามีอุปกรณ์การล้างไตแล้วก็เครื่องซักผ้าสำหรับหลวงพ่อก็มูลค่าก็10,000 กว่าบาทนะคะที่ชุมชน ดูแลแล้วก็เวียนการจัดส่งอาหารสำหรับหลวงพ่อแล้วก็ฝึกอสม.ค่ะ4 คนตอนนี้เวียนกันผลัดเวรคนละ1เวรแนะนำอสม.เลยค่ะ
ชื่อแสงดาวดวงดีค่ะ
อสม.หมู่9
อสมหมู่9แล้วก็น้องอีกคน อุไร
น้องอุไรวันบุรีแสงคุณป้าเต็มเป็นดีที่เป็นอสม.หมู่5 บ้านใกล้ๆนะคะ
ร่วมกัน ช่วยกันดูแลหลวงพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าอาการหลวงพ่อนี่ก็คือ
ดีขึ้นแล้วค่ะตอนนี้
ดีขึ้น อยู่โรงพยาบาลกี่วันฮะ
ค่ะ อยู่นอนโรงพยาบาลสุรินทร์10 วันนะคะแล้วมาโรงพยาบาลสังขะตอนนี้แพทย์บอกว่าผลการล้างไตผลเลือดดีขึ้น
10 วัน
แสดงว่าเราล้างไตให้หลวงพ่อทางหน้าท้องเนี่ยได้ผลดีถ้าไม่ได้ผลดีถ้าล้างไตทางหน้าท้องแล้วไม่ได้ผลก็จะเปลี่ยนเป็นการฟอกเลือดหรือทำอย่างอื่นไปเลยแต่นี้อยู่ในช่วงที่1 เดือนแรกของการทำล้างไตทางหน้าท้องวันละ4 ครั้งก็ได้ผลดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ช่วงแรกก็อาการอาพาธของหลวงพ่อก็จะเป็นมีอาการบวมที่เท้าปัสสาวะไม่ค่อยออกไม่อุจจาระอย่างเงี้ยพอเราก็พยายามที่จะปรึกษาแพทย์แพทย์ก็สั่งยาจ่ายยาตอนนี้อุจจาระปัสสาวะปกตินะคะ
ครับผมแล้ว ในแนวโน้มว่าถ้าเราเป็นห้องแอร์เนี่ยมีการที่จะใช้ช่วยได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ร้อนมากนะคะดูห้องเล็กๆมากค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเข้าข้างในเลยฮะไปดูห้องข้างในเลยฮะคุณหมอเข้าไปเลยฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาคุณหมอเข้าไปเลยฮะ
ห้อง
มันร้อนมากอยู่ในนี้น่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีผ้าเช็ดตัวแล้วก็เราต้องเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยค่ะแช่ตู้เย็นแล้วก็ชุบน้ำไว้ประคบตัวท่านเวลาล้างไตใช้เวลา40นาทีนะคะแต่ละครั้งกว่าจะเสร็จกิจภารกิจเนี้ยเพราะฉะนั้นอยู่ในห้องเล็กๆก็จะร้อนมากๆได้ผ้าขนหนูเนี่ยค่ะชุบน้ำมาโปะตามตัวท่านท่านก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะค่ะ
อ๋อแล้วคุณหมออยากได้อะไรนะห้องแอร์เป็นห้องแอร์
อยากได้ห้องแอร์ถ้าได้แอร์สำหรับท่าน
จริงๆนะมันต้องใช้แอร์ในห้องนี้เพราะว่าพัดลมเอาเข้าไม่ได้
จะต้องใช้ อ๋อใช่
ในอุปกรณ์การล้างไตทั้งหน้าท้องห้ามมีลมเข้าเด็ดขาดเพราะฉะนั้นจะเปิดพัดลมเข้ามาในนี้ไม่ได้เลยจะมีลมพัดก็ไม่ได้มันต้องห้องปิดสนิทอย่างนี้นะคะถ้าได้แอร์ก็จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ท่านสบายตัวได้มากขึ้น ค่ะ
ครับ อ๋อในช่วงนี้จะมีเวลาที่ท่านจะฟอกไตไหม
ฟอกเสร็จแล้วเมื่อกี้
ฟอกไต
เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วค่ะ 11 นาฬิกาฟอกไปหนึ่งรอบแล้วจะฟอกอีกครั้งหนึ่งก็ตอน 17 นาฬิกา
17 นาฬิกา
ค่ะ
โอเคยังมีอะไรเชิญชวนพี่น้องที่จะร่วม บริจาคทำแอร์แล้วกันเนาะ
ค่ะเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนามาเยี่ยมเยียนวัดบ้านชำเบงตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะนะคะได้ตลอดเวลาก็มีผู้นำชุมชนนะคะอยู่ดูแลหลวงพ่อตลอดเวลานะคะ
จ้ะ
4-5 ทุ่มก็ยังนอนกับหลวงพ่ออยู่ที่นี่นะคะค่ะ
อ๋อในแอร์ในมูลค่าประมาณเท่าไหร่นะ คิดว่า
<laughs>
ไม่รู้
ประมาณ
ไม่ทราบเลยค่ะว่าต้องใช้แอร์ประมาณกี่ยูนิตนะคะ
กี่ยูนิตนะครับ
ประมาณ 12,000 ยูนิต
ประมาณ12,000ยูนิตก็ราคาประมาณหมื่นกว่าบาทอยู่นะ
ค่ะ หมื่นกว่าบาท 15,000 ประมาณนี้ค่ะ
หมื่นกว่าบาทก็
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้อาตมาภาพขอเป็นตัวแทนของศิษยานุศิษย์ของพระครูและก็อุบาสกอุบาสิกาผู้มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยซึ่งวันนี้นั้นนอกจากได้นำ ปัจจัยเครื่องไทยธรรมในเบื้องต้นและก็ภัตตาหารมาถวายแด่พระสงฆ์แล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้เห็นในห้องปฐมพยาบาลซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนั้นท่านต้องรักษาเกี่ยวกับการฟอกไตซึ่งวันหนึ่งนั้น ทำการฟอก4เวลาด้วยกันซึ่งแต่ละเวลานั้นใช้เวลาประมาณ20กว่านาที ในห้องฟอกไตนั้น เมื่อตะกี้นั้นได้ชมบรรยากาศแล้วก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่มีอากาศเข้าไม่มีอากาศเข้าไปประมาณ5นาทีก็เกิดความร้อนแล้วดังนั้นมีความคิดว่าอยากจะถวาย ห้อง ปฐมพยาบาลนี้เป็นห้องแอร์เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฐมพยาบาลพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูในการนี้ด้วยก็ขอเจริญพรเชิญชวนศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่มีความศรัทธาช่วยกัน ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันคนละเล็กคนละน้อยก็เพื่อถวายแอร์ในห้องปฐมพยาบาลในครั้งนี้ด้วยก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ มีความประสงค์ที่จะร่วมถวาย แอร์ ในห้องปฐมพยาบาลของพระครูหรือจะสมทบในส่วนของการเป็นค่ารักษาพยาบาลภิกษุผู้อาพาธถวายแด่พระครูก็สามารถที่จะ ถวายผ่านบัญชี ซึ่งได้เปิดบัญชีไว้สำหรับ การร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ในบัญชีพระอธิการสุทิศจันทเขตธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 9841988 627
ครับพระอาจารย์ส่งในกล่องนะ
เดินทางมา
ครับ คุณโยมมาบริจาคแล้วนะครับ
ร่ วมบริจาคสมทบซื้อเครื่องปรับอากาศถวายแด่พระครูสุเทพวนานุรักษ์ในครั้งนี้โดยคุณโยมจำนงสะอาดคำพร้อมครอบครัวเป็นจำนวนเงิน
ร่วม
1,000 บาทก็ขอประกาศอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน
สาธุนะครับก็มีผู้ใจบุญนะครับมา บริจาคแล้วนะครับตามหลวงพ่อก็เชิญชวนนะครับ ญาตินุศิษย์แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อด้วยแล้วก็ญาติโยมที่มีใจบุญใจกุศลนะครับ สร้างความสุขให้พระครูนะ โดยการสร้างเอนะครับเพราะว่าลำบากมาก
ท้ายที่สุดก็ขออำนวยพรอนุโมทนาบุญให้กับท่านทั้งหลายนะได้รับในสิ่งที่ดีงามนั่นก็คือสิ่งที่ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จก็ขอให้สำเร็จกันทุกท่านทุกคนเถิด
บอกผ่านบุญลูกศิษย์ลูกหาท่านก็
บอกบุญเนาะ บอกลูกศิษย์ลูกหา
ที่เคยทรงไปบวชเยอะแยะนะครับ
ใช่ เออ อันนี้ก็
พระครูบุญชัยหรือพระครู
สุเทพวนานุรักษ์
วนานุรักษ์เนี่ยท่านเคยส่งลูกศิษย์ไปเรียนเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะตั้งแต่บวช
ใช่
อาจจะไปเป็น ใหญ่เป็นครูเยอะแยะนะครับถ้าดูรายการนี้แล้วก็อย่าลืมมานะครับก็โทรมาเล่นกับหลวงพ่อบ้างหรือไปมาหรือ โอนปัจจัยมาช่วยกับหลวงพ่อบ้างนะครับโอเคสวัสดีครับนี่ญาติโยมมาจากทางไหนนอ
จากลำดวนครับอำเภอลำดวน
อ๋อจากลำดวน อ๋อก็มา คือมา เยี่ยมพระครู
ครับ พระครูหรือไม่สบายก็มา คณะมาเยี่ยมจากวัดตะกินวารี
ครับ
สิริสุข
อันนี้คือ
นี่คือยา
ทำใหม่นะเนี่ยแต่สมัย
จะต้องดูวันเดือนปีหมดอายุด้วย
อ๋อ
1.5
นี่เป็นยาอะไรคะยา
ยาล้างไตค่ะเป็นน้ำยาล้างไต
ไตอ๋อ
ดู เป็นยาวเลยต้องมาตุนไว้เลย
อืม เป็น ซื้ออันนี้เป็นของ
ของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบริจาคให้มาหรือเป็นของ
ค่ะ ของโรงพยาบาลให้มา
เป็นโอ้โห
ฟอก
ชอบ
ก็ต้องใช้เวลาเยอะฟอกเนาะไม่ใช่น้อยนะยาเป็นลังเหมือนโกดังเลยนะเนาะ
นู่นไงลังที่
ตัวดังหนึ่ง
โอ้
ใช้หมดแล้วน่ะ
ก็ดูว่าวันหนึ่งใส่สี่รอบ
หนึ่งลังก็จะมีประมาณ
ใส่ซีโร่
วันหนึ่งล้างสี่รอบ
6
อืม
ไม่ใช่ธรรมดาฟอกไตวันหนึ่งสี่รอบ
ครับ
วันละ4รอบ
อืม
รอบละ 2,000 เนี่ย 2,000 ลิตร
อืม
ก็ประมาณ2 กิโลต่อถุง
2 กิโลต่อถุง
ใช่
แต่นี่กี่หลังอะนะ10
อันนี้เยอะอยู่ประมาณ20กว่าลังแต่
20 กว่าหลัง
20กว่าลังแล้วเอามาจากโรงพยาบาล
เดือนหนึ่งจะใช้กี่ลังฮะทั้งหมด
มันไม่ใช่เดือนนะวันหนึ่งก็ประมาณ4ในลังนี้ก็จะมี6
ฮะ อ๋อวันหนึ่งกี่ลังนะ
2 ลัง2 ลัง2 ลังได้3 วัน
สองลังได้3 วัน
ใช่